สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ เลยจากปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาเพียง ยี่สิบ เมตรนะคะ วันนี้อั้มจะพามาพบกับ Toyota Yaris Ativ นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับเพชรยนต์นะคะ เราขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะไมล์วิ่งใช้งานมาเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถซื้อเพียงคนเดียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำมาพร้อมกับวงแหวนสีแดงนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ในในโคมเดียวกันเรียบร้อยนะคะสำหรับไฟ Daytime Running นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยแถบสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะคะ ช่วยทำให้การมองเห็นในสภาวะแสงน้อยหรือฝนตกหนักเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่ายางใหม่นะคะ ใช้งานไปอีกยาวๆเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะ คุ้มสุดๆนะคะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยแถบสีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของมือจับโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกุญแจสมาร์ทคีย์นะคะ กุญแจอัจฉริยะนะคะ สามารถกดปุ่มนะคะ เปิดประตูปิดประตูนะคะ สะดวกสบายจริงๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ Light Guiding นะคะ ไฟเบรกก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยงามนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ สอง จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ชมรอบๆคันก่อนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบจับจองนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้ก็เลยทีเดียว ถูกใจวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ รอบๆคันนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ สามารถเปิดกระโปรงท้ายจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ สะดวกสบายจริงๆนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้องส่องภาพขณะถอยให้ด้วยนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ มาพร้อมกับถาดขึ้นรูปนะคะ พอดีกับท้ายนะคะ เรียบร้อยสวยงามนะคะ อุปกรณ์นะคะ การปะยางนะคะ อยู่ครบนะคะ ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ อ่า ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารเป็นสีดำนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลย เป็น อีโคคาร์ทรงซีดานอีกหนึ่งคันนะคะ ที่นั่งสบายจริงๆนะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ ให้อารมณ์สปอร์ตนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัดด้วยลายดิจิตอลสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยงามน่าใช้จริงๆ ใหม่มากๆบอกเลยคันนี้น่าใช้สุดๆนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะคะ คอนโซลนะคะ ออกแบบมาให้ทันสมัยจริงๆนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ สวยงามน่าใช้ลงตัวจริงๆค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ ใช้งานสะดวกสบายนะคะ ไมค์เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หรูหราลงตัวจริงๆนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบบลูทูธนะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ใช้งานสะดวกสบายเชื่อมต่อมือถือได้เลยนะคะ ในส่วนของ แอร์ นะคะ เป็น แอร์ ดิจิตอลนะคะ สามารถกดปุ่มออโต้เพียงปุ่มเดียวนะคะ ทำงานเลยนะคะ อ่า เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ เจ็ด สปีดนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งนะคะ มีช่องวางมือถือมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม เอ่อ ช่องเสียบ power outlet นะคะ ให้ หนึ่ง ช่องนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะคะ ในส่วนของรอยเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกขยับนะคะ คันนี้ไม่เคยถูกถอดฝากระโปรงออกมาทำสีนะคะ ใหม่มากๆนะคะ สภาพดีจริงๆนะคะ คันนี้ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องก็ยังสะอาดนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ใหม่ทุกจุดนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการดัดแปลงเครื่องมาแน่นอนนะคะ ให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถที่บริษัทได้เลยนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะคะ อั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ สำหรับทางเพชรยนต์นะคะ เรามีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้ามากมายเลยทีเดียวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของทางบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดรีวิวรถสวยๆทุกคันของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ